สวัสดีพี่น้องชาวธนบุรีศาลายา
นนทบุรีพระราม 2
กลุ่มบางพลัดราชบุรี
เมืองราชบุรีภูเก็ต
พบกับรายการสุขชาวค่าย ปีนี้ชีวิตดีสุดๆ เพราะเราจะได้เสริมแรงฟื้นใจไปด้วยพลังกับค่ายซิล เย้
สุดแรกเสริมแรงพักกายที่ทะเล 3 วัน 2 คืนพร้อมบุฟเฟ่ต์5 มื้อ
ห้ามือเย้ สุดสองนมัสการฟื้นฟูใจให้สุขกันสุดๆ Light in the darkness, my God, that is who you are.
สุด 3 จุดพลังด้วยคำสอนสุดพีคพี่น้องเรามาค่ายครั้งนี้เรามาเสริมแรงเอเมน เรามาฟื้นใจ เราไปด้วยพลัง ฮาเลลูยา
มาเป็นชาวค่ายซิลไปด้วยกันสมัครเลยสุดคุ้ม
สุดคุ้มสุดคุ้ม
สุดคุ้ม เย้ โอ้มาค่ายดีดี พวกเรานี้แจ่มใส บุฟเฟ่ถูกใจ มองออกไปวิวทะเล มา3 วัน 2 คืน ว่าชิดทั้งคืนก็ไหว คำสอนกินใจ สมัครค่ายแล้วไปด้วยกัน สมัครเลย เย้ สมัครเลย
อย่าลืมสมัครค่าย แล้วมาเสริมแรงฟื้นใจไปด้วยพลังกับค่ายซิล ที่ซีพาย Recreation Center หัวหิน 27-29 กรกฎาคม 2024 แล้วพบกันที่ค่ายนะทุกคน